กิจกรรมคริสต์มาสส่งท้ายปี 2022 ยิ่งเล่นยิ่งได้กับนักเตะ BWC และนักเตะบวก 8 คืนความสุขให้แฟนๆเกม FIFA ออนไลน์ 4 คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียมช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ inbox page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดทำได้ยอดเยี่ยมตามเป้าที่ต้องการถล่มเอาชนะบอร์นมัธไป 3-0 แบบสนุกเข้มข้น แม้สกอร์จะขาดแต่รูปเกมทีมเยือนก็พยายามสู้ครับทำให้มีบางช่วงที่ยูไนเต็ดต้องลงไปเล่นเกมรับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เชียร์กันเมื่อคืนท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราและชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนคู่เซนเตอร์จากที่ผลงานดีในเกมที่แล้วครับวิกตอร์ ลินเดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กควายได้ออกสตาร์ทบ้าง ตัวขยับลุคชอว์มายืนแบ็กซ้ายเหมือนเดิม ส่วนผู้เล่นด้านบนนั้นเทนฮากเผยว่าอันโตนี่มีอาการบาดเจ็บ จึงทำให้โตนี่ฟานเดเบกลงมาปั้นเกมเป็น number 10 ครับ ขยับบรูโน่แฟร์นันเดสมายืนปีกขวา เกมครึ่งแรกบอร์นมัธพยายามปกป้องพื้นที่ตรงกลางให้แน่นเข้าไว้ โดยยืนแคบๆ เพื่อบีบให้ยูไนเต็ดออกข้างเป็นหลัก ช่วงต้นเกมปีศาจแดงยังมีโอกาสน้อยอยู่ ได้แต่ถ่ายบอลไปมา เข้าพื้นที่สุดท้ายยังไม่เยอะ แต่จังหวะฟรีคิกของคริสเตียน เอริคเซ่นที่เปิดให้คาเซมิโร่กองกลางตัวตึงของพวกเราครับทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นลูกตั้งเตะอีกหนึ่งลูกที่ทีมได้ประตู ต่อจากลูกสู่เตะมุมในเกมกับฟอเรสต์ต้องบอกว่าพี่คริสเตียนนั้นเปิดได้แม่นยำ ข้ามตัวโดมินิกโซลันกี้ตัวด้านหน้าครับ มาตกที่เท้าของพี่คาเซยิงเข้าสามเหลี่ยมแบบหล่อๆเข้าไป ให้แฟนๆได้เฮและสบายใจขึ้นที่นำตั้งแต่ครึ่งแรก จะเห็นได้ชัดว่าคาเซมิโร่นั้นวิ่งจากด้านหลังของลายทะลุเข้าหาบอลแบบลูกซ้อมครับ เช็คล้ำหน้าได้ดีมากๆยูไนเต็ดเริ่มทำประตูได้มากขึ้นจากลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นอีกอาวุธที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงหลัง นอกจากทำประตูได้แล้วจังหวะช่วยเกมรับทนต่างๆของคาเซมิโร่ก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ทั้งการออกบอลที่แม่นยำสั้นและยาว แกะ pressing ให้เพื่อนได้เปรียบ ช็อตยกข้ามมาให้วานบิสซาก้าตรงกลางได้ใจผมไปเต็มๆครับ เป็นการเปลี่ยนบอลจากที่ทีมเสียเปรียบให้ได้เปรียบในทันที คาเซมิโร่ยังอ่านจังหวะการดักบอลที่สุดยอดหลายครั้ง เหมือนรู้ว่าบอลจะมาตกตรงนี้แน่ๆ เขาก็ขยับไปรอก่อนชนิดที่แฟนๆอุ่นใจเมื่อเห็นเขาลงสนามกับฟอร์มระดับ World Class สกินบอลตัดฟาวล์ได้หลายครั้งก่อนที่ถึงคู่เซนเตอร์ทั้งลินเดเลิฟและแม็กควายกลายเป็นเรื่องธรรมดาของฟอร์มพี่คาเซไปแล้วในตอนนี้ ส่วนเอริคเซ่นก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีกับจังหวะเชื่อมกับแรชฟอร์ดชอทางซ้ายครับ คอยประคองและเซตเกมให้ชัวร์สอดขึ้นไปด้านบนบ้างในจังหวะทำเกมรุก มีจังหวะซ้อนลุคชอที่โดนทะลุขึ้นไปด้วย พี่คาเซอาจจะเป็นตัวปัดกวาดช่วยเกมรับเยอะหน่อยครับ ส่วนพี่คริสเตียนเป็นตัวคุมจังหวะทำให้เกมสมดุล จังหวะไหนควรเร่ง จังหวะไหนควรผ่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆดูแล้วเพลิดเพลินกับการต่อบอลไหลลื่นครองบอลได้ต่อเนื่องเก็บบอล2ยูไนเต็ดครองบอลได้ 59% ในเกมนี้โอกาสยิง 18 ครั้งตรงกรอบ 6 ครั้ง ในแผนเกมรับเทนฮากโชว์ให้เห็นว่าต่อให้ส่งใครลงมาก็ยังฝากความหวังไว้ได้แม้จะมีลูกหวาดเสียวเล็กน้อยลินเดเลิฟเข้าประกบชิดตัวเข้าชิงบอลแรกมากขึ้น ไม่ถอยอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อนแม็กควายดักลูกกลางอากาศได้หลายครั้งกับบอลครอสของทีมเยือนที่พยายามเล่นงานยูไนเต็ด แม้ทั้งคู่จะจ่ายบอลเสียไปบ้างครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนแต่โดยรวมก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีทถ้าจะมีข้อติติงก็คือกัปตันแฮร์รี่จังหวะไหนตัดได้แล้วพยายามทำให้ชัวร์ไปเลยไม่ใช่พลาดเสียบอลจังหวะที่2แล้วต้องมาซ่อมงานของตัวเองอีกจังหวะครับ ถ้าเกิดเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านี้ก็อาจจะโดนลงโทษได้และที่ต้องชื่นชมแบบเข้มๆเลยคือดาบิดเดคาที่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆการเซฟลูกยากๆหลายช็อตบอลมันอาจจะได้ประตูไปแล้วถ้าผู้รักษาประตูเกมนี้ของยูไนเต็ดไม่ใช่เดคาเขายืนตำแหน่งได้ดีและปัดทิ้งได้ทุกลูกที่บอลเข้ากรอบกำลังเล่นด้วยความมั่นใจบางช็อตกองหลังปล่อยพื้นที่ว่างและชี้เป็นชี้ตายแล้วครับถ้าบอลมัดยิงผ่านไปได้ก็จะเป็นประตูแต่เดคาไม่ยอมไม่ง่ายเขาต้องการเซฟเพื่อคลีนชีทพี่เดลงเล่นเป็นนัดที่510ให้กับยูไนเต็ดขึ้นมาอยู่ในท็อป 10 แล้วสำหรับผู้เล่นที่ลงเล่นมากที่สุดครับ เดคาจะออกมาเล่นเป็น sweeper goalkeeper ตัดบอลจากแนวหลังด้วยออกมาสั่งการกองหลังกระตุ้นเพื่อนๆพี่เดที่เก่าขึ้นฝีมือยังเจ๋งเหมือนเดิมพาทีมเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่8ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ลุคชอกับอารอนบิซาก้าก็โดดเด่นเช่นกันแมงมุมนั้นฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆทั้งเกมรุกเกมรับจังหวะเติมเกมก็มีช็อตเชื่อมกับเพื่อนได้ดีครับไปขึงหน้ากรอบบ้างแต่วันนี้หน้าที่หลักของเขาคือการหยุดเจดอนแอนโทนีที่มีความเร็วปีกซ้ายของบอร์นมัธ กับความสามารถเฉพาะตัวที่ดีมีจังหวะที่ลงไม่ทันอยู่บ้างทำให้ดาบิดเดคาและคาเซมิโร่ต้องช่วยไว้แต่กับนักเตะที่เหมือนจะรอขายแล้วกลับมาฮึดสู้อีกครั้งแฟนๆก็อยากให้กำลังใจเขากลับมาแย่งตำแหน่งกับเดียโก้ดาโลได้สนุกตอนนี้หลายคนน่าจะอุ่นใจมากขึ้นกับขุมกำลังของทีมที่มีการแข่งขันภายในสโมสรซึ่งเป็นสิ่งที่เทนฮากต้องการ ส่วนลุคชอนั้นวันนี้สุดยอดมากๆมีส่วนกับประตูที่2และ3ครับโดยเฉพาะจังหวะแกะเพรสซิ่งและเป็นคนยิงประตูนี้เองให้ทีมแบบหล่อๆจังหวะทีมโกที่ทุกคนดูแล้วมีความสุข เป็นการเปลี่ยนบอลจากรับเป็นรุกที่ดี ทำชิ่ง 1-2 ให้แล้วไปจากด้านซ้ายครับทะลุขึ้นมาฝากให้ที่บรูโน่กับกานาโช สิ่งที่บ่งบอกว่าเทนฮากสอนลูกทีมได้ดีก็คือถ้าเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า ควรจ่ายเพื่อนได้ลองทำประตูตอนแรกที่ดูถ่ายทอดสดมีความคิดในใจว่าลูกนี้กานาโชจะยิงเองไหมแต่ก็จ่ายมาคืนที่ชอยิงด้วยขวาเป็นการเข้าทำที่สวยงามเพื่อนบอลมาแทบไม่โดนบอลในจังหวะนี้ยูไนเต็ดหนีห่าง 2-0 ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังและแฟนๆก็มีความสุขกับการเชียร์แบบสบายๆหายห่วง สำหรับผู้เล่นแดนบนต้องขออภัยแฟนคลับบรูโน่ครับผมรู้สึกว่าวันนี้บรูโน่จ่ายบอลเสียไปในบางครั้งแต่ตัดสินใจในบางช็อตไม่ดีเท่าไหร่อย่างจังหวะที่ทะลุขึ้นมาแล้วจ่ายไม่ละเอียดกับช็อตเลือกชิปที่น่ายิงเต็มแรงไปมากกว่าแต่เขาก็มีแอสซิสต์จากลูกเปิดให้แรชฟอร์ดในประตูที่ 3 ซึ่งต้องชมลุคชอที่เปิดเล่นงานหลังลายบอลมัดก่อนเฮโน่ปาดมาให้แรชชี่ยิงจ่อๆเข้าไปโดยรวมนั้นบรูโน่ยังวิ่งเยอะเหมือนเดิมและหาพื้นที่ดีครับแต่ส่วนตัวอยากให้เพิ่มความละเอียดในการจ่ายบอลมากขึ้นซึ่งจะยิ่งทำให้ฟอร์มของเขาดีขึ้นไปอีก ดอนนี่ฟานเบกบาดเจ็บถูกถอดออกไปในช่วงท้ายครึ่งแรกจังหวะหาช่องกับวิ่งไล่บี้นั้นกล้าเข้าบอลหนักตัดฟาวล์มีให้เห็นมากขึ้น และมีช็อตบีบแย่งบอลตรงกลางมาได้โดยรวมเป็นช่วงที่ดอนนี่กำลังค่อยๆดีขึ้นจากโอกาสลงสนามที่ไม่เยอะ น่าเสียดายที่โดนอัดหนักและเจ็บไปครับซึ่งถือว่าโชคร้ายที่เขาไม่ได้ลงเล่นต่อ หวังว่านายจะได้โอกาสอีกเพราะแฟนๆหลายคนยังให้กำลังใจนายเหมือนเดิมนะดอนนี่ มาคาส แรชฟอร์ดปั่นป่วนเกมรับบอลมัดได้เยอะครับกับความเร็วและการเลี้ยงกินตัวซึ่งตอนนี้เขากำลังมั่นใจไม่ว่าจะเล่นทางซ้ายทางขวาหรือตรงกลางสิ่งที่ชอบคือแรชชี่มักจะพาบอลลากจี้หันหน้าดวลกับคู่ต่อสู้ทันทีที่มีโอกาส แม้จังหวะสุดท้ายจะลองยิงเองไปบ้างซึ่งโอกาสในเกมนี้มาจากแรชฟอร์ดเยอะเหมือนกันกับประตู 3-0 นั้นต้องบอกว่าเป็นการเช็คไลน์ที่ดีครับและบอลยอดเยี่ยมของบูโน่และชอ เทนฮากโชว์ให้เห็นว่าเขาพร้อมจะให้ลูกทีมเล่นงานคู่แข่งในรูปแบบที่หลากหลาย มีมิติทั้งบอลด้านข้างเจาะตรงกลางลูกตั้งเตะทำชิ่ง 1-2 บอลแนวลึกให้แบ็กเติมรวมถึงความสามารถเฉพาะตัวและการยิงไกลด้วยอองโตนี่มักซาลก็มีส่วนในการเชื่อมต่ำพักบอลแดนหน้าวิ่งสอดช่องเพื่อไปเก็บบอลครับน่าเสียดายที่ลูกโหม่งต้นเกมไม่ตรงกรอบ ด้วยภาษากายของอองโตนี่ตอนนี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นและได้ลงเล่นต่อเนื่องไม่มีอาการบาดเจ็บ แฟนๆยังให้กำลังใจเขาต่อไปในการยิงค้ำแดนหน้าซึ่งเป็นผู้เล่นที่เสียสละเพื่อทีมส่วนตัวสำรองที่ลงมาทั้งกานาโชเฟร็ดดาโลอิลังกาและมาร์ติเนซลงมาแทนที่ดอนนี่ฟานเบกเอริคเซ่นวันบิสซาก้ามักเซลและลินเดเลิฟ ผมชอบความจี๊ดจ๊าดและทัศนคติที่โตขึ้นเรื่อยๆของกานาโชกับจังหวะทะลุขึ้นไปเองแอสซิสต์ให้ชอ9ชนะ 1-1 แถมยังเกือบยิงประตูได้จากลูกชนเสาครับเฟร็ดก็บดบี้ตรงกลางได้ดีตัดบอลได้หลายครั้ง ดาโลทะลุขึ้นมาลองซัดไป1ลูกหลังกลับมาอยู่ในทีมชุดนี้ครับพร้อมทั้งมาร์ติเนสก็ลงมายืดเส้นยืดสายในช่วงท้าย ขุมกำลังของยูไนเต็ดมีตัวผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแย่งตำแหน่งกันสนุก เทนฮากทำบอลไหลลื่นเกมรุกดุดันเกมรับเสียยากเก็บคลีนชีทนักเตะรายบุคคลฟอร์มดี บางคนที่เคยถูกตั้งคำถามก็กลับมารวมจิตรวมใจลุกขึ้นสู้ใหม่และเป็นกำลังหลักของทีม แมนยูไนเต็ดมีแต้มเท่ากับนิวคาสเซิลอันดับ 3 ที่ 35 คะแนนครับ แต่ประตูได้เสียยังเป็นรองอยู่ยูไนเต็ดบวกอยู่ 7 ขณะที่นิวคาสเซิลบวกอยู่ 21 หลังจากโดนเอเวอร์ตันใน FA คัพและชาร์ตันในลีกคัพปีศาจแดงมีเกมเจอกับซิตี้และอาร์เซนอลซึ่งมีผลมากๆต่อการลุ้นหัวตาราง บางคนจะหวังแค่การแซงนิวคาสเซิลและซิตี้ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ครับ แต่พลพรรคผีแดงบางส่วนก็ขอหวังถึงการลุ้นแชมป์กันบ้างแล้ว เพราะยังเหลือเกมการแข่งขันอีกตั้ง 21 นัด และถ้าเทนฮากพาทีมชนะซิตี้กับอาร์เซนอลได้ เขาจะมีโอกาสมากขึ้น ซึ่งใครจะไปคิดครับว่าที่ยูไนเต็ดพลาดแพ้ใน 2 เกมแรก ตอนนี้ปีศาจแดงกำลังมีโอกาสลุ้นอะไรบางอย่างอีกครั้ง แม้แต้มจะห่างอาร์เซนอล 9 คะแนน แต่ผมจะไม่ดับฝันแฟนเพจแฟนช่องที่หวังสูงไปถึงการลุ้นแชมป์ เพราะทุกคนมีสิทธิ์หวัง และทุกอย่างก็เป็นไปได้ในโลกฟุตบอล ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ